โอ้โห บอกเลยว่าปากซีดมากนะคะทุกคนค่ะ นี่แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราจะเติมน้องตัวนี้นะคะ Maybelline Lip Hya เป็นลิปที่แบบเป็น gloss แล้วก็บำรุงด้วยนะคะ มีไฮยาด้วยค่ะ เบอร์จะเป็นเบอร์ 004 Silk นะคะ ซึ่งก็จะออกสีสุภาพสุภาพ ตัวหัวแปรงก็จะเป็นไซส์ XL แบบนี้ ปาดไปครั้งสองครั้งก็คือเต็มปากเราแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมสีสวยไหมดูนี้นะคะ ข้างนี้ทาแล้ว ข้างบนยังไม่ทาเห็นไหม มันดูอิ่มฉ่ำแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย นี่ค่ะ ว้ายสวยมากเธอ นี่ค่ะ เป็นไง สวยไหมจากเมื่อกี้ปากซีดๆนะคะ พอเติมไปแล้วเนี่ย ก็ดูดีดูฉ่ำขึ้นมาเลยดูปากอิ่มน้ำเลยค่ะ เอาเป็นว่าใครอยากลองใช้นะ Maybelline Lip Hya ตอนนี้เข้าไทยแล้วแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ